พลตรีชายแดน กฤษณสุวรรณนะครับรองแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมคณะครับได้เดินทางสังเกตการณ์การรับสมัครและก็คัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีการร้องขอนะครับกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2568 ที่สโมสรค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองเชียงรายครับโดยได้พบปะพูดคุยกับญาติของผู้สมัครที่เดินทางมาร่วมการคัดเลือกนะครับเน้นย้ำถึงความมั่นใจในระบบการฝึกและก็การดูแลลูกหลานที่เข้ามาเป็นทหารกองประจำการพร้อมมีการชี้แจงด้วยเขาบอกว่านอกจากการฝึกระเบียบวินัยแล้วเนี่ยกองทัพยังสนับสนุนการฝึกอาชีพและก็การศึกษาต่อเพื่อเพิ่มคุณวุฒิอีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจครับสมัครสอบนักเรียนนายสิบโดยผู้ที่ผ่านการเป็นทหารเกณฑ์จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับและเขาบอกว่าจากนั้นเนี่ยรองแม่ทัพภาคที่3เนี่ยได้ตรวจเยี่ยมและก็ให้กำลังใจคณะกรรมการคัดเลือกและผู้เข้ารับการคัดเลือกในทุกขั้นตอนเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจและก็ความโปร่งใสใน กระบวนการรับสมัครและก็การคัดเลือกในครั้งนี้แหละครับ
ก็ขอให้ชายชาติทหารนะครับที่มีความกล้าหาญจะเป็นทหารอาชีพ
ครับ
ได้รับความประสบความสำเร็จที่จะเข้ามาเป็นทหารอาชีพในครั้ง